คดีพลิกเปิดหลักฐานกล้องวงจรปิดหลังเปิ้ลไอริณโวยเงินค่าตัวหายมีคนฉีกซองขโมยไป จากกรณีที่นักร้องสาวเปิ้ลไอริณได้มีการโพสต์ว่ามีคนแอบฉีกซองเงินค่าตัวที่เธอได้จากรายการ คุยทะลุดราม่าจำนวน 15,000 บาทโดยเงินหายไป 5,000 บาทเหลือในซองแค่10,000 เดียวซึ่งทางโบ อดีตผู้จัดการของเปิ้ลซึ่งเป็นคนดีลงานนี้บอกว่าพิธีกรเป็นคนจัดการ ล่าสุดทางเพจคุยทะลุดราม่าได้มีการนำหลักฐานคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่พร้อมชี้แจงว่า คลิปตอกหน้าเปิ้ลไอริณผู้จัดการเอาเงินไปเองแล้วโทษรายการ จากกรณีที่ปอเปี๊ยะซึ่งเป็นพิธีกรรายการคุยทะลุดราม่าได้สัมภาษณ์คุณเปิ้ลไอริณเมื่อวาน 5 มิถุนายน 66 ถูกพาดพิงบางช่วงบางตอนว่าเงินค่าตัวเราจากรายการนี้มีคนแอบฉีกซองมีเงินหายไป1 ใน 3ค่ะคนดีลงานบอกพิธีกรเป็นคนจัดการนั้นปอเปี๊ยะขอชี้แจงพร้อมภาพหลักฐานประกอบว่าเงินค่าตัวของคุณเปิ้ลที่หายไป ปอเปี๊ยะไม่ใช่คนจัดการตามที่คุณเปิ้ลได้โพสต์ว่าทราบจากคนดีลงาน หรือที่เข้าใจกันว่าเป็นผู้จัดการของคุณเปิ้ลเอง โดยโพสต์ดังกล่าวทำให้เกิดความเสื่อมเสียอย่างยิ่งจึงแนบภาพหลักฐาน ว่าคนที่ฉีกซองเอาเงินคุณเปิ้ลไป ก็คือคนดีลงานหรือก็คือผู้จัดการของคุณเปิ้ลเอง และทำขณะที่ปอเปี๊ยะยืนหันหลังส่วนรายละเอียดทั้งหมดปอเปี๊ยะกำลังดำเนินการเพื่อความยุติธรรมของตัวเองและรายการคุยทะลุดราม่า ที่ไม่เคยมีเจตนาร้ายและทำในสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณแม้แต่น้อยและจ่อดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ